เรื่องหนึ่งก่อนครับก็คือเรื่องของสวกิตติศักดิ์รัตนวราหะนะครับที่ก่อนหน้านี้ถูกร้องเรียนให้ตรวจสอบจริยธรรมเรื่องของการเป็นผู้มีอิทธิพลหรือไม่เกี่ยวกับกรณีของวัดบางคลานครับ วันนี้วุฒิสภาหรือว่าสวร่วมกันรับฟังรายงานผลการพิจารณาเรื่องร้องเรียนจริยธรรมกรณีของนายกิตติศักดิ์รัตนวราหะสวของคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภาครับซึ่งมีพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่1เป็นประธานวันนี้เป็นการประชุมลับนะครับแต่หลังประชุมเสร็จนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา ตรวจสอบองค์ประชุมครับแล้วขอให้สวที่มาร่วมประชุมวันนี้แสดงตนรวม163คนหลังจากนั้นก็เปิดลงมติ พิจารณารายงานของคณะกรรมการจริยธรรมครับคะแนนที่ได้ก็คือ93ต่อ33เสียงสรุปก็คือเห็นชอบกับรายงานนะครับแต่คะแนนไม่ถึงเกณฑ์ชี้ขาดเอาผิดจึงถือว่าไม่ได้กระทำผิดจริยธรรมครับด้วยข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของวุฒิสภาซึ่งระบุไว้ว่าการให้คะแนนชี้ขาดกระทำผิดจริยธรรมต้องเป็นมติเห็นชอบกึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่หรือ124จาก249เสียงและนอกจากมติไม่เห็นชอบ33เสียงแล้วยังพบว่าไม่ออกเสียงอีก37คนรวมถึงไม่แสดงตนแล้วก็ลาประชุมอีก86คนครับ ขณะที่ ประธานสภาผู้แทนราษฎรครับอาจารย์วันนอร์ให้สัมภาษณ์ยอมรับถึงการลงนามอนุมัติให้นายปดิพัทธ์สันติภาดารองประธานสภาคนที่1และคณะเดินทางไปศึกษาดูงานที่ประเทศสิงคโปร์หลังสอบถามฝ่ายกฎหมายแล้วก็ดูเอกสารประกอบแล้วเห็นว่าไปได้ทำได้เพราะเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานครับ
นายปดิพัทธ์แสดงความพร้อมที่จะให้ตรวจสอบทุกกรณีนะคะ โดยยอมรับว่าตั้งงบประมาณไว้สูง แต่ว่าการเบิกจ่ายตามจริง ก็จะเบิกจ่ายตามข้อเท็จจริงเลยค่ะ และจะส่งคืนงบที่เหลือให้ด้วย โดยย้ำในเงื่อนไขของการจองตั๋วผ่านเอเจนซี่ด้วยทริปเดินทางที่ไปเป็นหมู่คณะ และจะได้รับการดูแลตลอดการเดินทาง จึงได้ตั๋วชั้นธุรกิจ ซึ่งก็เหมือนกับข้าราชการอื่นๆค่ะ
ในเอกสารเดินทางของคณะผู้แทนรัฐสภาไทยหรือว่าทริปของนายปดิพัทธ์ทั้งคณะมี12คนครับเดินทางวันที่21ถึง24กันยายนรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,379,250 บาทโดยให้เหตุผลว่าเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสภาและศึกษาดูงานระบบสารสนเทศการประชุมรัฐสภาการบริหารจัดการแรงงานคนไทยและด้านสิ่งแวดล้อมครับ